สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา unbox กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากพัสดุแรกกันเลยนะคะ มีของแถมด้วย เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันก่อนเลย จะเป็นสติกเกอร์แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตนะคะ เดี๋ยวมาดูสติกเกอร์กันก่อนเลย สติกเกอร์ได้มา3ชิ้นนะทุกคน จะเป็นลายดัฟฟี่ ลายแรกจะเป็นลายนี้นะคะ ลายที่2จะเป็นลายนี้อุ้ยลายนี้น่ารัก ลายที่3จะเป็นลายนี้ ไม่แน่ใจนะคะว่าแต่ละตัวชื่ออะไรบ้าง แล้วก็ต่อมาของที่ เราสั่งค่ะก็จะเป็น เทป Saturday นะคะ จะเป็นสีม่วง เป็นร้าน MQ นะทุกคน หนามากๆเลย กล้องโฟกัสนี้ แล้วก็ของแถมอีกอย่างหนึ่งเนาะจะเป็น กระดาษโน้ตนะคะ ให้มา5แผ่น5ลายเลย ลายแรกจะเป็นเพนกวินนะคะ ลายที่2จะเป็นซากุระ ลายที่3ก็จะเป็นลายซากุระเหมือนกัน ลายที่4จะเป็นลาย music นะคะ ลายที่5ก็จะเป็นลาย music เหมือนกัน อันนี้คือเราตั้งชื่อเองนะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะพัสดุที่2พัสดุสุดท้าย โอ้ยขาดเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเดสทัวร์นะ คนก็รอติดตามคลิปเดททัวร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแน่นอน มีของแถมอีกแล้ว สองพัสดุนี้นะคะ จะเป็นร้านเดียวกัน ก็ จะเป็น กระดาษโน้ตแถมอีกแล้ว จะเป็นลายอวกาศค่ะ แล้วก็จะเป็นลายแจ๊ส เป็น music เนาะ ลายที่สามจะเป็น หมูกระทะ ลายที่สี่นะคะก็จะเป็น ซากุระ ลายที่ห้าจะเป็นลายแบบอียิปต์เนาะ ส่วนของที่เราสั่งนะคะ จะเป็น sticky memo นี่ค่ะ ก็สั่งมา2ลาย2ชิ้นเนาะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายน้องกระต่าย ลายที่สองนะคะจะเป็นลาย แพนด้า นี่เลยนะทุกคน ความหนาของน้องก็ถือว่าหนาอยู่นะคะ จะเป็นแบบมีกาวนะทุกคน คือแพ็กเกจสวยมาก ค่ะมีเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ